ประชาชนชาวจังหวัดสกลนครร่วมแสดงความคิดเห็นอย่างหลากหลายในการประชุมนำเสนอความคิดเห็นต่อการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมการก่อสร้างทางแยกต่างระดับจุดตัดทางหลวงหมายเลขยี่สิบสองกับทางหลวงหมายเลขสองสี่หนึ่งแล้วก็ทางหลวงหมายเลขสองสามสี่เจ็ดแยกบ้านธาตุนาเว้งจังหวัดสกลนครครับ ซึ่งก็เป็นการประชุมครับนำเสนอความคิดเห็นต่อการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมในการก่อสร้างทางแยกต่างระดับจุดตัดทางหลวงหมายเลขยี่สิบสองกับทางหลวงหมายเลขสองสี่หนึ่งครับแล้วก็ทางหลวงหมายเลขสองสามสี่เจ็ดแยกบ้านธาตุนาเว้งจังหวัดสกลนครซึ่งกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมเพิ่นจัดขึ้นครับมีประชาชนผู้มีส่วนใดส่วนเสียเข้าร่วมแสดงความคิดเห็นครับ
โดยบริเวณบริเวณสี่แยกนะคะบ้านธาตุนาเวงนี่อยู่ที่ตำบลพระธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองสกลนครค่ะเป็นจุดตัดระหว่างเส้นทางหมายเลขยี่สิบสองหมายเลขสองสองนี่แหละค่ะตัดไปทางสองสี่หนึ่ง
ครับ ครับ
ก็คือออกเลี่ยงเมืองสิไปสกลอ่าสิไป กาฬสินธุ์กับมุกดาหารนะคะ
ครับ อืม
ตัดกับทางหลวงหมายเลขสองสามสี่เจ็ดเข้าสู่ตัวเมืองตอนนี้ค่ะเป็นลักษณะทางแยกที่เป็นสัญญาณไฟจราจรหั้นนะบัดนี้มันเลยเฮ็ดให้เกิดปัญหาการนั้นเข้าแถวคอยเด้ถ้าออกจากทางแยกว่าซั่นเถาะ
ครับ อืม
เลยเฮ็ดให้ส่งผลกระทบว่ารถนี่เกิดการล่าช้าในการเดินทางเกิดปัญหารถติดสะสมว่าซั่นเถาะเลยจำเป็นค่ะต้องมีการปรับปรุงให้เป็นทางแยกต่างระดับเพื่อที่สิซอยแก้ไขปัญหาจราจรบริเวณจุดตัดทางแยกสามารถรองรับปริมาณจราจรที่เพิ่มขึ้นได้นะคะแล้วก็สามารถอำนวยความสะดวกรวดเร็วในการจราจรรวมไปถึงการขนส่งนำนะคะรวมทั้งสนับสนุนแผนพัฒนาจังหวัดสกลนครปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ พร้อมนะคะในประเด็นการพัฒนาที่สองก็คือการพัฒนาการค้าการลงทุนแล้วก็การท่องเที่ยวเป้าหมายที่ สองจุดสาม เพิ่นว่าจังหวัดสกลนครเนี่ยจะเป็นจุดเชื่อมการคมนาคมขนส่งสู่อาเซียนแล้วก็จีนตอนใต้ได้พร้อมนะคะ
อืมนะครับซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปะวัตถุแล้วก็แหล่งโบราณคดีในพื้นที่ระยะหนึ่งกิโลเมตรจากกึ่งกลางแนวเส้นทางโครงการโดยสำนักศิลปากรที่แปด KHONKAEN พบโบราณสถานสองหม่องครับก็ได้แก่พระธาตุหน้าไร่เจงเว้งโบราณสถานประกาศขึ้นทะเบียนและก็โบราณสถาน
ค่ะ
บาร่ายของ เอ่อพระธาตุหน้าไร่เจงเว้งโบราณสถานที่ยังบ่ประกาศขึ้นทะเบียนครับผม
ค่ะ
เฮ็ดให้โครงการนี้เข้าข่ายต้องจัดเฮ็ดรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมตามประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งต้องจัดเฮ็ดรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหลักเกณฑ์วิธีการและการเงื่อนไขในการจัดเฮ็ดรายงานการประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ลำดับที่ ยี่สิบจุดเจ็ด ทางหลวงหรือว่าถนน ซึ่งมีความหมายตามจึงมีความหมายตามกฎหมายนี่ว่าว่าด้วยทางหลวงที่ตัดผ่านพื้นที่ที่ตั้งอยู่ใกล้โบราณสถานแหล่งโบราณคดีแหล่งประวัติศาสตร์หรือว่าอุทยานประวัติศาสตร์ตามกฎหมายว่าด้วยโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปวัตถุและกะพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติในระยะทางหนึ่งกิโลเมตร
ค่ะ
ยกเว้นถนนผังเมืองตามที่กำหนดไว้ในกฎหมายว่าด้วยผังเมืองและกะเมื่อได้ข้อสรุปจากการประมวลความคิดเห็นแล้วนี่กสินำเสนอรายงานให้สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพิจารณาให้ความเห็นชอบก่อนก่อสร้างโครงการครับกำหนดประชุมเพื่อนำเสนอสรุปผลการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมในทุกด้านของโครงการนี้ประมาณเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อันนี้ต้องเบิ้งให้รอบด้านเบิ้งให้ทุกมิติเลยเด้อนะครับ
ค่ะ แม่นค่ะ จั่งใดก็ตามค่ะ จากการประชุมนี่ก็เพื่อเป็นการนำเสนอแนวทางค่ะล่ะ อย่างที่อ้ายตั้มว่าเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นด้านสิ่งแวดล้อม
ครับ
การประเมินผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม ก็เพราะว่าพี่น้องประชาชนนี่มีความกังวลเด้ค่ะ นี่เพิ่นก็บอกว่าแสดงความคิดเห็นในที่ประชุมนี่เพิ่นห่วงเรื่องของการระบายน้ำ
อืม อ่าครับ
เส้นนี้เคยมีน้ำท่วมเด้ค่ะ
ครับ
คือถ้าเกิดตกมาหนักๆนี่ค่ะ มันสิไปเชื่อมกับเส้นหน้าราชภัฏ
อืม
พระธาตุเจงเว้งนะคะ ออกทางข้างพระธาตุเจงเว้งไปนั่นคือสิไปเชื่อมกับเส้นหน้าราชภัฏท่วมนะคะพี่น้องประชาชนในพื้นที่เล่าก็เลยมีความกังวลว่าน้ำสิท่วมบ่สิเกิดปัญหาน้ำท่วมขังบ่นะคะ
ครับ อืม ครับ
ผลกระทบต่อการค้ามลพิษด้านฝุ่นนี่คันมีการก่อสร้างนี่ร้านค้าร้านขาย
อืม แน่นอน อ่า
ร้านตำบักหุ่งโอ้ยปิ้งไก่ก็สิเป็นทรงจังหนึ่งเด้ค่ะ <laughs> รวมไปถึงแรงสั่นสะเทือนที่จะส่งผลกับโบราณสถานโบราณวัตถุ
อ่า ครับ
ของพระธาตุนารายณ์เจงเวงนี่ล่ะเพราะว่าอยู่ในบริเวณใกล้เคียงเนาะค่ะ
อืม
นอกจากนี้พี่น้องพี่น้องประชาชนบางส่วนเพิ่นก็ได้แสดงความคิดเห็นว่ามันบ่ทันจำเป็นปานใดเด้ค่ะว่าซั่นผู้บางคนว่าเอาเป็นว่าให้จำเป็นหลายกว่านี้บ่หั้นน่ะเพิ่นก็ห่วงบ่ว่าสิเป็นวัดวาอารามอันเจดีย์ไหมค่ะพระธาตุไหมค่ะงามๆได้เป็นพระธาตุเก่านะคะเพิ่นก็เป็นห่วง
อืม อืม ครับ อืม เพราะฉะนั้นก็ต้องฟังเสียงประชาชนนำแต่ว่าเรื่องของการพัฒนาก็ต้องมีการพัฒนาต่อไปล่ะ
แม่น แม่นค่ะก็คือทั้งสองทางค่ะแหล้วเนาะ
ครับ อืม